จ้าสวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆจ้าอยู่ขอนแก่นนะคะ กินอะไรจ้า
ตำแล้วตำมัน
อาลูกให้แม่ทายนำแน่
ที่เป็นตะกินบ่
เอาบ่ดู
ผม
อันนี้ลูกหยังก็ล่ะเฮ้ยที่เราเพลงมื้อน่ะแหม
น้องโชคครับ
ลูกโชคเออลูกโชคนะคะมาว่าลูกโชคตำบักหุ่งนะคะ แฟนคลับแฟนหมอลำนะคะ อันนี้น้องโชคนะคะแต่ว่ายังเอิ้นลูกโชคค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าร้องเพลงกับตำบักหุ่งสิลีลาคือกันบ่ <laughs> นักร้องเสียงดีนะคะช่วยดันด้วย
ที่มาหาของคือ
เต้ยอยู่
ค่ะ
หมอลำซิ่งข่อยตัวเนี่ย
<laughs>
ก็เต้ย อั่น ชาติหน้ารักอ้ายเด้อนำเพิ่น
ตอนไหนวะคือไม่ได้ยินวะ
เอาร้องเพลงศรีจันทร์นั่นแหมแฟนคลับว่าคือศรีจันทร์แหม
ชาติหน้ารักอ้ายเด้อ ร้องกับอ้ายอาร์ตออกไปนำช่วง
ที่ร้องอยู่แม่นบ่คือบ่เปลี่ยนมาเป็นศรีจันทร์ มันเปลี่ยนบ่เปลี่ยนสคริปต์ให้บ่
เสียงแกดีดิ
ดี
เสียงแกดีดิข่อยมักตั้งแต่มือกูแล้วมือหมอลำซิ่งกูแล้ว
มือไลฟ์สดน่ะ เอาแจ้งเกิดเนาะ
ถ้าปีนั้นก็เด็กเจออยู่เนี่ยที่ปีนั้นเราโตกับพักไม่ได้มาเที่ยวนึงมันบ่
แล้วเตะจะถอย
มา
แม่นบ่
มาซุปีอยู่
แล้วเตะจะถอย
ช่
ถอยเรื่อย
วงที่พอเรายังอยู่ไหมบรรยากาศอยู่ไหม
ช่วงนั้นบ่ได้ขึ้นฉาก มีแต่ร้องเพลงคอนเสิร์ตแม่น
เออร้องเพลงนี่คือคอนเสิร์ตเนาะ
ตอนคอนเสิร์ตกับบันครูกับเพิ่นแหม งานบุญนี่หยังนั่นน่ะ
เขานั่งอยู่ในห้อง
อันนี้น้องโชคนะคะค่ะน้องโชคตำบักหุ่งนะคะ
เสียงอะไรมาห้อง
แซ่บอย่างเดียวครับบ่ได้พ้อผงชูรส
ชีวิตตอนเย็นๆแซ่บอย่างเดียว <laughs> แซ่บอย่างเดียว
ตำบักแตงครับ ตำบักแตง
ตำบักแตงนะจ้าอันนี้น้องโชคตำบักแตงให้เบิ่งนะคะยังผมเดี๋ยวถ่ายเลยค่ะ ขึ้นเต้ยเพลงไหนสิบอกแฟนคลับเพิ่นเบิ่ง
ชาติหน้ารักอ้ายเด้อครับช่วงออก
สั่นนะฮะไอ้ช่วงดึกๆกันบ่
แม่น แม่น ออกฉากนำพวกพระเอกเพิ่นแม่นครับ
พระเอกท่าเกียรติอะนะ เออจ้าจ้าอันนี้น้องโชคสิเต้ยสั่นนะฮักอ้ายบ่ พระเอกทั้งเกียรตินะจ้าอันเคยทั้งเกียรตินะค่ะ
หักไอ้ในเด้อมันเป็นหักไอ้บ่ หาเปลี่ยนเพลงเพิ่น
<laughs> ขอโทษนี่ว่าเจ้าของเอาถืออยู่ <laughs> สั่นหนาฮักอ้ายเด้อค่ะเรียกว่าบ่ผิดนะคะ สั่นหนาฮักอ้ายบ่ <laughs> อันนี้ส้มตำน้องโชคนะคะ บรรยากาศตอนแลงๆค่ะ
กับส้มตำน้องเปียก
อันนี้น้องเปียกค่ะอันนี้น้องเปียกอาจารย์นักดนตรีนะคะ
ตำน้องเปียก
เจ้า
มื
จะตำเผ็ดเด้อ
โอเค
อแรงตึงแน่นอนค่ะหาวแน่นอนค่ะมือแรงค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
บ่ซ้ำนี่แก้วซื่อดอกเนาะ นะซ้ำนี่นะเป็นแก้วซื่อ
หาวแน่นอนมันมีกับข้าวอย่างต้มใส่หมู เป็นบ่ตาเบิร์ด
ครับ
ต้มใส่หมูนะคะ
นั่งกินนี่เนี่ยฮะเต้าบางหัน
มื้อนี้มีต้มใส่นะคะ
เจ้านั่นเจ้าไปบวชแล้วว่าจะซื้อมาแล้ว
เต้า
หลังสงกรานต์ข่อยไปบวชจะต้องมีกีตาร์แท่งข่อยได้บัด
นั่งกินโต๊ะคุณแม่เต้า ฟังใส่มือตัวแม่เต้า เออ
เอ้ยไม่เปียก
ฮะ
มื้อนี้มีต้มใส่นะจ้า
จังว่า ปีใหม่เล่าไปบวชไปเล่นเบียดแทนเล่ามันว่า
อ่า
หลังสงกรานต์ข่อยไปบวชเล่าต้องเล่นกีตาร์แทนข่อยได้บัด
เออ
เอาว่าส้มตำมันส้มตำพะนะส้มตำมันเต้าเปียกนะคะ
น้องเปียก
น้องเปียกค่ะว่าเป็นเต้าเป็นน้องแล้ว น้องเปรี้ยวมือกลอง ตึงอย่างเดียวค่ะตึงค่ะมือหนึ่งแล้วค่ะตะกี้มือหนึ่งแล้วค่ะนี่เดี๋ยวนี้ก็สิมือหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะ
เว้ยตอบบ่เอาแล้ว
สมัยยายโฮมมาใหม่ๆเนาะตะกี้เนาะ
บ่เอาแล้วมือเดียว มือสองอยู่ไหม
<laughs> สมัยยายโฮมมาใหม่ๆแล้วค่ะเจอกันนะคะ กับน้องเปรียกเนี่ยค่ะ
โอ้ใจหน่อยเทลงเบิดบ่ปลูกนะครับ
ตักกะแตนนี่
ตามสูตรนักดนตรี
ตักกะแตนขัว
ตามสูตรนักดนตรีนะคะ เฮาก็สิมีส้มตำเรื่อยๆเด้อจ้ามีส้มตำให้หมดคืนนะคะแล้วก็กลางวันก็มีค่ะอันนี้สิเป็นอาหารหลักของวงนะจ๊ะ
อุ้ย เอาไปใช้แล้วนี่
ว้ายอะไรเนี่ย มีดหาย <laughs> อันนี้เป็นอาหารหลักของวงแต่ว่ายายโฮมกินแล้วเด้อจ้ายายโฮมบ่ค่อยอยาก ยายโฮมก็สิหาซื้อข้าวจี่กินยามมื้อแลงก็แล้วล่ะค่ะ
ประหยัดคักเนาะ
บ่อยากก็ประหยัดนำ <laughs> ขี้ถี่พร้อม
เอากระสอบป้านมาใส่เอาบอกเงิน
<laughs> บ่ล่ะรายได้เราน้อยเนาะ รายได้เราน้อยเราก็กินตามประสาผู้เฒ่าเรานั่นล่ะ
แม่นบ่ว่ามันเก็บไว้ท่าผู้ใด
ก็มีคันมีก็ไคตั่วมันบ่มีนี่แหล้ว คันมีก็สิหมดนำเขาอยู่ล่ะคันบ่มี
อืม
เฒ่าแล้วบ่มีผู้ใดเว้านำดอกมีแต่เขาเอิ้นแม่ใหญ่หมดแล้ว เป็นแม่ทวดแล้ว
จักละ
เอาขอบคุณอาจารย์เปียนะคะไปเบิ่งบรรยากาศขอบคุณให้ถ่ายนะคะไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะคะเนาะ
ครับผมครับ
แซ่บบ่ค่ะนางเอกทั้งหลาย <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกดาหวัน อันนี้แก้มนะคะ อันนี้ติ๋มค่ะ เอาเลยค่ะลูกเอาจากทุกคนค่ะ เอาขอบคุณนะคะ ขอให้แซ่บๆนะจ้า ไปถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆกัน ขอบคุณนะคะเอาถ่ายบรรยากาศตอนแรกให้เบิ่งนะจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้น้องหยังนี่ <laughs> อันนี้รจนาฮาแดกดานะคะขึ้นฮาแดกดานะอันนี้แดนเซอร์มือหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่างๆ
ยายหางเคียงอันนี้น้อง
<laughs> อันนั้นน้องอันหางอันนี้หัวค่ะ เดี๋ยวว่างๆเขาเจอกันไหม
เจอกันอีก
ว่างๆเขาเจอกันอีก มีแน่นอน มีแน่นอน มีแน่นอน
กันมื้ออื่นเนาะ
มีแน่นอน เดี๋ยวยายไล่ผ้าเห็ด <laughs> เอาตี้
เห็นอยู่วงแดง
โอ้จ้าขอบคุณค่ะไล่สด จ้าสวัสดีจ้ายายโฮมค่ะยายโฮมค่ะ ยายโฮมตัวจริงเสียงจริง
เห็นตัวจริงแล้ววันนี้เอามีด มาปาดเลือดสด
แม่ตัวจริงๆเลยค่ะ ตัวเหี่ยวๆแบบนี้ละ เอาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้าถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ อันนี้ร้านยายพวงตีนเปิมนะคะ เปิดแล้วบ่
โบสถ์ลาพาณิชย์
โบสถ์ลาพาณิชย์เปิดแล้วค่ะวันนี้เปิดแล้วค่ะ วันนี้เปิดแล้วค่ะมีแตลูกสิ้น มีลูกชิ้นมามานะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีตามสั่งมันบ่
เส้นได้บ่เนี่ย
อันนี้เปิดแล้วนะจ้าร้านยายปวงค่ะ เปิดแล้วผู้ใดมาเสียบลูกชิ้นให้นะ ลูกไผมาเสียบลูกชิ้นให้นะ ลูกยายปวงบ่
ลูกเพิ่น
เฮ้ย
ให้มาเต้นเพราะว่าว่าวมันนะ
มันเป็นหยังน้อยโพดบ่
เออ
โอ้แกบ่เอาแกบ่เต้น
เด็กบอกไม่ให้เต้นให้มาขายของใช่ไหม
ยายปวงเนี่ยน่าจะให้เต้นนะ
ให้เต้นอยู่นี่ว่าให้เต้นไหม
โอ้ให้อยุให้เต้นอยู่นี่ว่าให้เต้นเวที
แม่น
จ้าลูกชายยายปวงเราก็แพงเนาะ
ว่าไม่ให้เต้น
พี่นายังเต้นพี่นายังเต้น
ที่เต้นปีนี้ตัว
ดี <laughs> ปีนี้ยายปวงว่าให้เต้นเอาไปเบิ่งบรรยากาศได้เลยนะคะอันนี้ยายสำนะคะ
เหมือนเสื้อผู้ไทย ที่
อันนี้น้องปันปันนะคะ
เดี๋ยวเอามาให้ค่ะ อันนี้ด้วยแก้วจ้างมาแล้ว
เอาเบิ่งบรรยากาศตอนเย็นๆนะเมื่อได้จากขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นนะคะอำเภอบ้านฝางจ้าอำเภอบ้านฝางนะคะ
เจไปหาของกินป้า
อันนี้ไฟกำลังเรียบร้อยแล้วนะจ้านี่พร้อมแล้วค่ะ ไฟก็พร้อมแล้วค่ะ ไฟพร้อมนะคะ ไฟพร้อมแล้วค่ะ เอาคลิปหน้าพอกันมาได้จ้า ขอบคุณมากมายนะคะยังทำไรบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้า ขอบคุณหลายๆอันนี้อยู่ขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นค่ะอำเภอบ้านฝางนะคะ ขอบคุณหลายๆขอให้ถูกมาด้วยเบิร์ทุกคนทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ยายโฮมเป็นกำลังใจได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ